พวกเราวันนี้ก็คงได้พักผ่อน กายมาพอสมควรแล้วนะให้เราได้พักผ่อนใจ ด้วยการเปิดใจรับฟัง ให้ฟังแบบสบายๆอย่าไป เพลินกับการครุ่นคิด มากเกินไปไม่ว่าจะเป็นครุ่นคิดในเรื่องที่ ยังไม่ได้มาถึงหรือผ่านไปแล้ว หรือว่าครุ่นคิดในเรื่องที่ จะพูดต่อไปนี้เพราะบางทีเราไปติดอยู่กับประโยคอยู่ที่เนื้อความ ก็เลยตามเรื่องที่พูดต่อไปไม่ได้ อันนี้ก็ถือว่าการฟังธรรมนี่มันก็เป็น อาหารใจของพวกเราก็แล้วกันเข้าใจว่าเรื่องอาหารกายเราไม่มีปัญหาแล้วนะแต่ว่าสิ่งที่เรายัง ให้ความสำคัญไม่มากพอหรือว่า ยังละเลยอยู่ค่อนข้างมากก็คือเรื่องของอาหารใจ เรื่องกายนี่เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญเรามีเวลาให้กับเรื่องกายเยอะทั้งชีวิตของเราก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องการหาความสะดวกสบายทางกายหาที่พึ่งทางกายหาความมั่นคงทางกาย อาชีพการงานส่วนใหญ่ของเราก็เป็นเรื่องการหาความมั่นคงทางกาย หาบ้านหาอาหารหาปัจจัยสี่หารถ หรือว่าทรัพย์สมบัติอันนี้เพื่อความมั่นคงทางกาย เวลาที่ใช้ไปก็ใช้ไปกับเรื่องทางกายเยอะ นอกจากเรื่องอาชีพการงานซึ่งเป็นเรื่อง หาความมั่นคงทางกายแล้วเราก็ใช้เวลาถึงแปดชั่วโมงสำหรับการพักผ่อนกาย การกินอาหารเราก็ใช้เวลากับเรื่องนี้อยู่วันละอย่างน้อยก็สองชั่วโมง ก็เป็นเรื่องกายอีกอาบน้ำถูฟันกินข้าว ถ่ายหนักถ่ายเบาก็เป็นเรื่องกาย มีเวลาที่จะเหลือสำหรับเรื่องจิตใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ ทำความสะอาดจิตใจ เรื่องการบำรุงจิตใจเรื่องการพักใจก็ถือว่าน้อยเต็มทีเมื่อเรามาวัดก็ขอให้ได้ใช้โอกาสในส่วนนี้ด้วย แม้กระทั่งการทำวัดสวดมนต์การฟังธรรมก็เป็นโอกาสที่จะพักจิตบำรุงใจได้เหมือนกันถ้าหากว่าวางใจให้เป็นพวกเราที่มาที่นี่ อาตมาก็เข้าใจว่าส่วนใหญ่หรือเกือบทั้งหมดก็ตั้งใจที่จะนำเอา พุทธศาสนามาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต เป็นทั้งแนวทางและเป็นจุดมุ่งหมายของการดำเนินชีวิต การทำเช่นนั้นเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนา แต่ว่าก็อยากจะให้เราทำความเข้าใจกับเรื่องนี้ให้ชัดเจนเพราะว่า พุทธศาสนานั้นเนี่ย มันมีหลายส่วนหลายแง่ มีทั้งเป็นส่วนที่ปลีกย่อยมีทั้งเป็นส่วนที่เป็นแก่น ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็อาจจะไปหยิบฉวยเอาส่วนที่มันเป็นกระพี้ว่าเป็นแก่น ก็อาจทำให้ชีวิตของเราหลงทางหรือว่าติดตัน หรือว่าไปไม่ถึงจุดหมายปลายทางที่เราต้องการคือชีวิตที่ผาสุกคือชีวิตที่ห่างไกลจากทุกข์หรือว่าพ้นทุกข์ พุทธศาสนาก็มีหลายส่วนหลายแง่มีทั้งศาสนาบุคคลศาสนาวัตถุศาสนาประเพณีแล้วก็ศาสนธรรมอันนี้เราก็ต้องจับประเด็นหรือพิจารณาให้ถ่องแท้ว่าอะไรเป็นสิ่งสำคัญอะไรเป็นหลักอะไรเป็นรอง ส่วนใหญ่ก็จะไปติดอยู่ที่ศาสนาประเพณีติดอยู่ที่ว่าเออประเพณีเขามียังไงก็จะทำตามนั้น แล้วก็จะต้องทำให้มันถูกต้องบางทีก็ไปใส่ใจกับตรงนี้มากเกินไปเช่นกรวดน้ำนี่จะกรวดยังไงจะกล่าวคำว่าอะไรมีต้องใช้น้ำไหมเอามือยื่นไปแตะที่แก้วไหมหรือว่าไม่ต้องยื่นนิ้วไปนะแล้วก็จะต้องกล่าวถึงไหนถึงเจ้ากรรมนายเวรด้วยไหม หลายคนก็ไปติดอยู่ตรงนั้น แล้วก็ไปทุกข์กับตรงนั้นเยอะอย่างเช่นบางทีกรวดน้ำก็มีคนทักว่ากรวดไม่ถูกต้องกลายเป็นทุกข์ไปนะรู้สึกเสียดายเวลาเสียดายข้าวของที่ถวายไปแล้วก็ ไม่ได้ประโยชน์หรือกลัวว่าจะไม่ไปถึงคนที่จากไปที่เรานับถือหรือบางทีก็ไปติดอยู่ที่ศาสนาวัตถุก็เรียกว่า ตั้งหน้าตั้งตาที่จะทำบุญเพื่อที่จะสร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างกุฏิวิหาร ก็ไปอยู่แต่ก็ที่ตรงนั้นนะแต่ว่าใจก็ยังมีความทุกข์อยู่ทุกข์ที่หาเงินมาทอดกฐินทอดผ้าป่าได้น้อยไม่ได้มากทุกข์ที่ว่ากุฏิที่สร้างยังไม่เสร็จสักทีหรือว่าไม่ตรงตามแบบที่ตัวเองต้องการ อันนี้ก็ไปติดอยู่กับศาสนาวัตถุศาสนสถาน บางทีก็ไปติดกับศาสนาบุคคลไปเห็นพระทำตัวไม่ดีก็เกิดหมดศรัทธาในพระศาสนารู้สึกว่าไอ้สิ่งที่ตัวเองทำไปปฏิบัติไปทุ่มเทไปเป็นสิ่งสูญเปล่าพอเห็นพระปฏิบัติไม่ถูกต้องนะเกิดความท้อแท้หดหู่อันนี้ให้เราเข้าใจว่าทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มาหลัง มาทีหลังทั้งนั้นนะสิ่งที่สำคัญหรือมาก่อนก็คือศาสนธรรม เมื่อตอนที่พระพุทธเจ้าสมัยพุทธกาลนี่ไม่มี ก่อนที่จะมีศาสนาบุคคลนะก็มีแต่ศาสนธรรมคือมีธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบและเมื่อมีศาสนาบุคคลคือพระสงฆ์ก็ยังไม่มีศาสนสถานคือยังไม่มีวัด นะเมื่ออัญญาโกณฑัญญะและคณะ อีกสี่รูปทะมานามะอัสสชิรวมกันเป็นสงฆ์ก็ไม่มีวัดไม่มีวัดคือไม่มีศาสนสถาน ไม่มีกุฏิด้วยซ้ำก็อาศัยโคนไม้นั่นแหละเป็นที่พักอาศัยในพรรษาแรก วัดนั้นมาทีหลังเวฬุวันนี้ก็มาทีหลัง แม้เมื่อมีเวฬุวันแล้วก็ไม่ได้มีพระอยู่ประจำศาสนาประเพณีก็เหมือนกันก็ตามมาทีหลังพรรษาแรกนี่ไม่มีอะไรเลยนอกจากพระรัตนตรัย ศาสนาประเพณีก็ไม่มีการบวชก็เป็นการบวชอย่างง่ายๆว่าอย่างเช่นในช่วงหลังๆก็เธอจงมาทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เถิดนะพูดสั้นๆเท่านี้ก็ถือว่าเป็นการอุปสมบทแล้วมาบำเพ็ญพรหมจรรย์เถิดหรือว่ามาศึกษาธรรมวินัยนี้เถิด ก็มีเท่านี้นะไม่มีประเพณีการบวชไม่มีการแห่แหนแห่นาคอย่างที่เราทำกันไม่มีการเลี้ยงฉลองจนกระทั่งบางคนเข้าใจว่าถ้าไม่เลี้ยงฉลองถือว่าไม่ได้บุญนะหมายถึงฉลองงานบวชนะนะ และบางทีก็เข้าใจผิดไปทั้งว่าต้องมีเหล้าด้วยนะมันไม่ใช่นั่นมันมาทีหลัง เป็นความผิดเพี้ยน ศาสนาประเพณีก็มาทีหลังนะ มาทีหลังศาสนาธรรมทีนี้พวกเราชาวพุทธส่วนใหญ่ก็ไปติดอยู่ที่ ประเพณีเสียเยอะก็ลืมเรื่อง ศาสนธรรมไปคราวนี้ศาสนธรรมเนี่ยมันก็มีหลายส่วนนะมันก็มีทั้งปฏิบัติมีทั้งปริยัติแล้วก็ปฏิบัติ นะศาสนธรรม ศาสนธรรมคือคำสอนหรือความจริงที่พระเจ้าทรงค้นพบก็มีทั้งส่วนที่เป็นปริยัติคือทฤษฎีส่วนที่เป็นปฏิบัติและปฏิเวทคือธรรมะที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติ บางทีก็ไปติดอยู่ที่ปริยัตินะไปเข้าใจว่าปริยัตินี่คือทั้งหมดของศาสนธรรมไปคิดว่า จะเข้าใจศาสนธรรมต้องศึกษาจากปริยัติแล้วก็จะเข้าถึงได้ก็จากการศึกษาปริยัติ นั่นเคยมีคนจำนวนไม่น้อยนี่เชื่อแบบนั้น ยกตัวอย่างเช่นในสมัย สักแปดสิบปีก่อนนี่ ตอนนั้นมีการศึกษาด้านปริยัติธรรมเฟื่องฟูมากเพราะว่าสมเด็จพระมหาสมณเจ้าท่านให้ความสำคัญกับเรื่องปริยัติธรรม ท่านเป็นบิดาของปริยัติธรรมสมัยใหม่ ท่านก็ส่งเสริมเรื่องการศึกษาปริยัติธรรมกันอย่างแพร่หลายจนกระทั่งพระที่สำเร็จจากการศึกษาระบบนี้ แล้วก็มีความเชื่อว่าการที่จะเข้าใจธรรมะได้นี่ต้องศึกษา จนถึงประโยคเก้านะถ้าก็ศึกษาถึงประโยคเก้าก็ถือว่าเข้าใจธรรมะ ก็มีพระรูปหนึ่งท่านเป็นพระราชาคณะ เป็นเจ้าคณะมณฑล ในภาคอีสาน ท่านจะมีความรังเกียจพระป่ามากโดยเฉพาะพระป่าสายพระอาจารย์มั่นพระอาจารย์เสากันตสีโลถ้ามีพระป่าสายนี้ที่จริงมีหลายสายแต่ว่าสายนี้ก็ ตกอยู่ในข่ายที่ต้องสงสัยด้วยคือถ้ามาอยู่ในเขตปกครองของท่านท่านก็จะให้ไล่ออกไป เพราะพระเหล่านั้นเนี่ยไม่ยอมอยู่วัดวาเป็นหลักเป็นแหล่ง ไม่ทำตัวสอดคล้องกับระเบียบสงฆ์ นั้นพระที่เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์มั่นพระอาจารย์เสามีปัญหามากไปอุบลไปโคราชจะถูกเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอขับไล่ออกไปไม่ให้ไปอยู่ในเขตปกครองของท่านเพราะว่าท่านมีทัศนคติที่ไม่ดีกับพระปฏิบัติพระป่าหาว่าเป็นพวกที่มัวเมางมงาย ไม่อยู่ในร่องในรอยจนกระทั่งต่อมาพอท่านเริ่มปวดมีป่วย เครียดจนป่วยจนกระทั่งกลับเข้ามาหาสมาธิภาวนาแล้วก็อาการทุเลาบรรเทาเบาบางไป และท่านก็ตอนหลังก็ได้เป็นถึงสมเด็จพระราชาคณะฝ่ายธรรมยุต มีคราวหนึ่งก็หลังจากที่ท่านมีความเข้าใจ ที่ถูกต้องกับพระสายพระอาจารย์มั่น มีคราวหนึ่งก็ได้มีโอกาสพบพระอาจารย์มั่นสมเด็จพระราชาคณะท่านนี้ซึ่งมีชื่อมาในภาคอีสาน เมื่อได้พบอาจารย์มั่นก็มีความสงสัยอยู่อย่างหนึ่งซึ่งติดค้างมานาน ว่าพระอาจารย์มั่นนี้ไม่ได้เรียนปริยัติธรรมท่านก็มีแต่ความรู้ในระดับนักธรรม บาลีไม่ได้เรียนเลยก็ถามว่าท่านรู้ธรรมะได้ยังไงท่านถามงี้เลยนะไม่ได้เรียนสูงแล้วรู้ธรรมะได้อย่างไร ไม่เข้าใจ เพราะท่านเข้าใจว่าเนี่ยคนที่รู้ธรรมะได้ต้องอ่านหนังสือ ต้องเรียนตำราพระอาจารย์มั่นตอบอย่างนี้ว่าสำหรับผู้ที่มีปัญญาธรรมะมีอยู่ทุกหย่อมหญ้า หลวงปู่มั่นก็ท่านก็อาศัยการธุดงค์นั่นแหละศึกษาธรรมะจากธรรมชาติ ธรรมชาติทุกหย่อมหญ้านี้สามารถที่จะ บ่มเพาะให้เกิดปัญญาได้ถ้ารู้จักมองที่สามเณรที่มาของคาถาในธรรมบทว่าชาวนาไขน้ำเข้านา คือสามเณรท่านนี้นะเห็นชาวนาไขน้ำเข้านาก็เกิดปัญญาขึ้นมาว่าเป็นบัณฑิตต้องฝึกตน แล้วก็ท่านก็ฝึกตนจนกระทั่งได้บรรลุอรหัตผล อันนี้เราท่านใช้ปัญญาท่านเกิดปัญญาคือมองเห็นอะไรนี่เป็นเครื่องสอนธรรมได้หมดเห็นชาวนาไขน้ำเข้านาก็สอนธรรมเห็นกำลังดัดลูกศรก็สอนธรรมะ อันนี้คือวิสัยของบัณฑิตคือว่ามองทุกอย่าง มองให้เป็นก็เห็นธรรมะปัญญาก็เกิดอันนี้ก็เกิดจากการปฏิบัตินั่นแหละ ศาสนธรรมไม่ได้อยู่ที่ปริยัติอย่างเดียวอยู่ที่ปฏิบัติด้วยคราวนี้ปฏิบัติเนี่ยนะมันก็มีหลายส่วน เวลาพูดถึงปฏิบัติก็นึกถึง วิปัสสนากรรมฐานที่จริงมันยังอันนั้นแค่ส่วนเดียวปฏิบัติก็ต้องเริ่มต้นจากทานทานนี่คือขั้นต้นเลยปฏิบัติที่คนไทยสมัยก่อนนี่ นิยมพาลูกพาหลานตั้งแต่เล็กแต่น้อย มาใส่บาตรพระหน้าบ้านทุกเช้า ก็คือการสอนให้เด็กเข้าใจเรื่องปฏิบัติขั้นต้นเราเรียกว่าเป็นบุญกิริยาขั้นต้นหรือการปฏิบัติในพุทธศาสนาก็เริ่มต้นจากการให้ทาน ทานนี่คือจุดเริ่มต้นของหนทางไปสู่ความดี นะในพุทธศาสนาเพราะว่าเป็นเรื่องของการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็เป็นการสละแล้วก็สละไปในตัวด้วยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นี่ก็เกิดประโยชน์แก่ผู้อื่นในทางวัตถุ ส่วนเป็นการสลัดความยึดติดถือมั่นก็เป็นเรื่องเป็นประโยชน์ในทางจิตใจ คนเรานั้นเนี่ย ถ้าไม่รู้จักให้ทานมันก็จะกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวเพราะคิดแต่จะได้คิดแต่จะเอาเด็กเนี่ยถ้าไม่รู้จักให้ทานเนี่ยเด็กก็จะกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวเพราะว่าได้จากพ่อจากแม่จากปู่จากย่าจากยายจากใครต่อใครมากมายจนกระทั่งไม่รู้จักคำว่าให้ ดังนั้นการให้ทานก็เป็นเรื่องที่จะช่วยดัดนิสัยลดละความเห็นแก่ตัวได้ ตั้งแต่เล็กแต่ว่าตรงนี้เนี่ยคนไทยชาวพุทธจำนวนมากก็ไปติดอยู่ที่ ประเพณี ว่าถ้าให้ทานต้องให้กับพระต้องทำในรูปของผ้าป่าสังฆทานหรือว่าใส่บาตร แล้วก็ไปติดเรื่องการกรวดน้ำจะต้องกรวดยังไงเดี๋ยวนี้เฟ้อกันมาก มีหลายสำนักมากที่พูดถึงเรื่องการกรวดน้ำ แล้วก็ชาวพุทธจำนวนไม่น้อยก็ไปติดอยู่ตรงนั้น จนกระทั่งลืมไปว่าทานที่ถูกต้องเป็นอย่างไรธรรมะว่าโดยการให้ทานเป็นอย่างไรไม่ค่อยรู้ละส่วนใหญ่รู้แต่ประเพณี นะว่าจะทำอย่างไรซึ่งเป็นเรื่องปลีกย่อย แต่ถามว่าสัพปริสทานรู้จักไหม สัพปริสทานเนี่ยคือการให้ทานอย่างสัตบุรุษการให้ทานอย่างถูกต้องในพุทธศาสนาคืออะไรตอบไม่ได้ แต่เวลาพูดถึงประเพณีนิดแหมคล่องแคล่วว่องไวตอบได้หมดถูกหรือผิดไม่ทราบแต่สิ่งที่เป็นสาระคือสัพปริสทานตอบไม่ได้ สัพปริสทานคืออะไรก็คือทานของสัพปบุรุษ วิธีการให้ทานเช่น ให้ทานก็คือให้ของที่สะอาดให้ของที่ประณีตให้ของที่ควรแก่ผู้รับ ให้ด้วยวิจารณญาณไม่ใช่สักแต่ว่าให้หรือว่าไม่ได้ใช้ปัญญาให้อย่างสม่ำเสมอและที่สำคัญคือว่า เมื่อให้ จิตใจแจ่มใสให้เสร็จแล้วจิตใจเบิกบาน สัพพุริสทานเนี่ยทั้ง เจ็ดแปด ข้อนี้จะสังเกตว่าไม่ได้พูดเรื่องกรวดน้ำเลยว่าจะต้องกรวดน้ำอย่างไร แล้วก็ไม่ได้บอกด้วยว่าจะต้องให้ใครบางคนไปเข้าใจว่าถ้าทานนี่ต้องให้กับพระนะถ้าให้กับอย่างอื่นนี้ไม่ใช่ หรือไปเข้าใจว่าทานนี่หมายถึงให้กับขอทานถ้าพระนี่ต้องเรียกว่าทำบุญอันนี้ก็เข้าใจไม่ถูกให้กับพระก็เรียกว่าทานไม่งั้นไม่เรียกว่าสังฆทานสังฆทานคือว่าให้กับพระบางคน รังเกียจคำว่าทานเพราะเข้าใจว่าทานนี่หมายถึงให้กับขอทานถ้าพระนี่ต้องทำบุญใช้คำนี้อันนี้เข้าใจผิด คำว่าสังฆทานก็บอกอยู่แล้วว่าคือทานที่ให้แก่สงฆ์ อันนี้เนี่ยเราไปจดจ่อจดจ้องกับเรื่องประเพณีมากเรื่องการให้ทานจนไม่เข้าใจตัวศาสนธรรมที่เกี่ยวกับการให้ทาน ให้ทานที่สะอาดที่ประณีตนะที่ควรแก่ผู้รับ แล้วก็ ให้ทานอย่างสม่ำเสมอเนี่ยส่วนนี้เนี่ยเป็นประโยชน์กับผู้รับ เพราะผู้รับเนี่ยก็ย่อมพอใจ ย่อมได้รับประโยชน์เมื่อได้รับทานที่เป็นของสะอาดเป็นของประณีตเป็นของที่ควรคือเหมาะกับเขา อันนี้คือประโยชน์แก่ผู้รับ และขณะเดียวกันประโยชน์แก่ผู้ให้ก็คือว่าจิตใจผ่องใสชื่นบาน ทั้งตอนระหว่างให้ที่จริงก่อนให้ก็ชื่นบานแล้วให้แล้วก็หลังจากให้ก็ยังก็ชื่นบาน ถ้าทำแล้วจิตใจเศร้าหมองก็ไม่เรียกว่าเป็นสัพปริสทานอย่างถูกต้องและบางครั้งเนี่ยเราก็ให้ด้วยด้วยใจที่เศร้าหมอง เพราะว่าการให้ของเรานั้นยังมีเยื่อใยอยู่ พุทธเจ้าตรัสว่าพระองค์ไม่สรรเสริญการให้ที่ มีจิตเยื่อใยมีจิตเยื่อใยหมายความว่ายังไง หมายความว่าให้ไปแล้วเนี่ยก็ยังคิดว่าเป็นของเรา ก็อย่าคอยดูว่าหลวงพ่อนั้นฉันอาหารที่เราถวายหรือเปล่า ถ้าท่านไม่ฉันก็มีความทุกข์หดหู่เศร้าใจทำไมเขาฉันกับคนอื่นไม่ฉันของเรานี่เรียกจิตที่มีเยื่อใยยังมีจิตผูกพันอยู่ ยังไม่ได้เป็นการให้อย่างแท้จริง ทานนี่เขาต้องการเพื่อจะฝึกให้เราปล่อยวาง อันนี้คือประโยชน์ตน ประโยชน์ตนคือฝึกให้เราปล่อยวางประโยชน์ท่านก็คือว่าทำให้เขาได้รับประโยชน์จากสิ่งที่เราให้ซึ่งก็ควรเป็นของที่มีประโยชน์เป็นของสะอาดของประณีต เดี๋ยวนี้เราให้ด้วยจิตที่มีเยื่อใยนะ บางทีให้แล้วก็ยังหวังให้เขาสรรเสริญชื่นชมติดชื่อของเราว่าเราบริจาคเงินเท่านั้นเท่านี้เดี๋ยวนี้วัดจำนวนมากนี่กลายเป็นวัดที่เต็มไปด้วยชื่อคนแทนที่จะจารึกพุทธพจน์แทนที่จะเขียนพุทธพจน์พุทธภาษิตมีแต่ชื่อคนซึ่งเท่ากับเป็นการประกาศอัตตาหรือว่าประจานอัตตาก็ได้ไม่ใช่แค่ประกาศแต่เป็นการประจาน นะอาตมามองแบบนี้นะก็คือว่าให้แล้วก็ยังมีจิตเยื่อใยว่าต้องการได้รับคำสรรเสริญต้องการได้รับการยอมรับอันนี้ก็ไม่ถูกต้องนะไม่ใช่สัพปริสทาน เพราะยังมีเยื่อใยอยู่นะแล้วก็เป็นเหตุทำให้จิตใจไม่ผ่องใสเพราะว่าก็ต้องคอยเป็นการให้แบบมีเงื่อนไขว่าเขาจะจดจานชื่อของเราลงไปไหม ไม่ใช่เป็นการลดละอย่างแท้จริง แม้กระทั่งการให้เพื่อจะหวังผลนะที่เป็นรูปธรรมเช่นให้เพื่อสั่งสมบุญให้เพื่อจะได้ไปเกิดในสวรรค์ให้เพื่อหวังผลในภพหน้านี้ก็เป็นทานที่พระองค์ไม่สรรเสริญเช่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่ว่าพระองค์ถือว่ามันให้ประโยชน์ในเชิงที่เป็น ประโยชน์ขั้นต้นเท่านั้นเอง แต่มันไม่นำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าปรมัตถธรรมปรมัตถธรรมก็คือการที่จิตหลุดพ้นจากโลกธรรม พูดง่ายๆนะจิตหลุดพ้นจากโลกธรรม คือเรื่องลาภยศสุขสรรเสริญ เพราะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ไม่เที่ยง ทานเนี่ยมันไม่ได้มีความหมายเพียงแค่ว่าเพื่อให้ได้บุญแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อเป็นการฝึกลดละ บุญที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างแรกที่จะต้องได้รับเป็นธรรมชาติเป็นปกติเป็นอัตโนมัติก็คือความเย็นความเย็นใจ ไม่ต้องหวังบุญเมื่อเวลาเราทำบุญนะเพราะมันต้องได้อยู่แล้วเหมือนกับกินข้าวเนี่ยไม่ต้องบอกว่าขอให้ฉันหายหิวนะขอให้ฉันอิ่มนะ ไม่ต้องบอกหรอกเพราะว่าถ้ากินแล้วก็ต้องอิ่มอยู่นั่นแหละทำบุญเนี่ยไม่ต้องหวังเพราะถ้าทำอย่างถูกต้องจิตใจก็เบาจิตใจก็เป็นสุข เพราะว่าจิตที่ให้ย่อมเป็นจิตที่โปร่งเบา เดี๋ยวนี้เราไปหวังผลเพียงแค่ หวังถูกหวยรวยเบอร์หวังมีโชคหวังไปเกิดในสวรรค์ซึ่งในทางพุทธศาสนาถือว่า มันเป็นประโยชน์ชั้นอย่างมากคือชั้นกลางนะคือประโยชน์นี่แบ่งแบ่งเป็นสามอย่างในพุทธศาสนา ประโยชน์ชั้นต้นก็คือเรื่องของวัตถุมีเงินมีทองมีครอบครัวมีสุขภาพดีมีมิตรภาพมีงานการดี มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับอันนี้เราประโยชน์ชั้นต้นถือว่าต่ำสุด ประโยชน์ชั้นกลางคือว่าจิตใจเย็นสบายเพราะได้ทำความดี อาจจะรวมไปถึงบุญที่ สะสมในภพหน้าด้วยชั้นกลางแต่ว่ายังไม่ถึงที่สุดนะที่สุดนะคือเรียกว่าปรมัตถะประโยชน์ขั้นสูงสุดก็คือ จิตใจที่ลดละความยึดติดถือมั่นเป็นจิตใจที่เข้าถึงหรือเข้าใกล้พระนิพพาน และการทำบุญของเราเนี่ยถ้าเรายังติดว่าอยากจะได้โน่นอยากจะได้นี่ เวลาทำบุญนี่ก็อธิษฐานขอพรหรือว่าตั้งจิตอยากจะได้โน่นได้นี่ อันนั้นเนี่ยมันก็ดีอยู่นะแต่ว่า มันยังดีไม่ถึงที่สุด เพราะว่าถ้าดีถึงที่สุดแล้วก็ไม่หวังอะไรเลยเพราะเชื่อมั่นในกฎแห่งกรรมเชื่อมั่นในกฎธรรมชาติว่าทำดีย่อมได้ดีไม่มีการขอ และการขอนั้นกลับจะเป็นการเพิ่มพูนกิเลสเพิ่มพูนตัณหาหรือว่าไม่ได้ลดละกิเลสไม่ได้ลดละตัณหาเพราะยังมีความอยากอยู่ ชาวพุทธเราก็รู้อยู่แล้วว่าความอยาก